ครับผม ตอนนี้ไฟก็เริ่มร้อนได้ที่แล้วครับผม เดี๋ยวจะใส่หมูลงไปให้ดูนะครับ นี่ครับผม ตักใส่ลงไปให้ดูเลยนะครับผม ไปเลยไฟมันได้ที่แล้วนะครับผม พอไฟได้ที่เราก็ใส่ลงไปเลยครับผม ตอนทอดเราก็เขี่ยเขี่ยมันออกก่อน เขี่ยให้มันแยกตัวครับผม เขี่ยให้มันแยกตัว ครับ แยกตัวแล้วครับเป็นรอนแล้วครับผม เดี๋ยวรอดู ว่าให้มันสุกหรือไม่สุกดูยังไง ก็ดูตรงที่ว่า สีของมัน ถ้ามันยังไม่กรอบ สีมันจะขาว แต่ถ้ามันกรอบแล้วสีมันจะออกนวลๆแล้วแต่เราชอบสีอะไรทีนี้ สีมันจะออกนวลๆครับเป็นอย่างนี้ครับผม ครับ นี่ ไฟมันร้อนตักเสร็จก็สะเด็ดน้ำมันก่อนนะทุกคน ครับสะเด็ดน้ำมันก่อนสะเด็ดน้ำมันอย่างนี้ครับผม สะเด็ดให้น้ำมันมันร่วงหมดนี่ครับผม สวยไหมครับผม ครับแล้วเราก็ ตักวางไว้ก่อน วางให้มันสะเด็ดน้ำมันอีกหน่อย ครับผมแล้วก็เอาตัวนี้มาใส่ต่อครับผม นี่ครับไม่ต้องตักเยอะก็ได้ครับตักเยอะแล้วมันฟูมากแล้วมันใส่ มันจะล้นตะกร้าเรา ได้ยินเสียงไหมครับผม ได้ยินเสียงของความ แตกของหมู ครับ นี่ครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับผม นี่ครับใส่น้ำมันก่อนครับผมขอน้ำมันก่อน ครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับทุกคนสวยไหมครับ นี่ครับไปเรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆถ้ารู้สึกว่าไฟแรงมากเราก็ลดไฟได้ครับผม เพราะว่าไฟช่วงแรกๆมันก็จะร้อน ช้าหน่อย แต่พอสักพักแล้วมันจะร้อน นั่นเราก็มาลดไฟหน่อย นี่รู้สึกว่าไฟมันแรงไปเราก็ลดไฟหน่อย นี่ครับลดไฟให้มัน นั่นหน่อยให้มันเบาหน่อย นี่สะเด็ดน้ำมันแล้วครับผมเดี๋ยวเราก็เทออก ครับ แล้วก็ตักตัวนี้ออกมาอีกทีนึง พอมันมีเศษในกระทะเยอะเราก็ตักเศษออกไม่ให้มันมีกลิ่น ให้มันไหม้ทำให้ทำให้มันกลิ่นน้ำมันมันจะไหม้ไปด้วยนี่ครับผม เอามาวางเสด็จน้ำมันไว้ก่อน ครับผมอันนี้ก็คือ ตักเศษครับผม เศษ เศษก็คือเศษไหม้เศษอะไร อย่าให้มันไหม้เศษกระเทียมเศษ ที่เป็นเครื่องปรุงของเรานั่นแหละครับผม ครับตักออกไปครับผม